สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ADDRESS 125 ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ใกล้ Central Westville มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบครับ เป็นบ้านเดี่ยวหน้ากว้างหลังใหญ่ แบบที่ผมอยู่นี้ชื่อแบบว่า Type 2 ครับ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 โซนห้องแม่บ้าน มีที่จอดรถให้ 3 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมมากถึง 282 ตารางเมตร ขนาดที่ดินแปลงมาตรฐานเริ่มต้น 58 ตารางวา ในช่วงราคาเริ่มต้น 15.5 ล้านบาท ที่นี่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต เพราะว่าเป็นโครงการบ้านที่อยู่ใกล้ห้าง ใกล้ทางด่วน แล้วก็วัสดุงานก่อสร้างที่นี่บอกเลยว่าคุณภาพเกรด A ครับ เขาเลือกใช้กระเบื้อง SCG Prestige X Shield แผ่นเรียบ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้ของ SCG เนี่ยเขาก็จะมีการเคลือบผิวนะครับเพื่อให้สีติดแน่นทนทาน เขามีโซลาร์เซลล์ติดตั้งให้บนหลังคาบ้านทุกหลังเลย ก็จะสามารถประหยัดไฟได้มากๆครับ อย่างในส่วนของผนังบ้าน สีทาภายนอกเนี่ยเขาเลือกใช้สีตัวท็อปสุดของ Dulux ไม่ซีดจางแล้วก็ไม่ต้องทาสีบ่อยๆด้วยครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือประตูหน้าต่างครับ โครงการนี้เขาให้บานประตูหน้าต่างที่เป็น oversize ครับสูงพิเศษ 2.6 เมตรทำให้เวลาเรานั่งอยู่ใน space ภายในบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เฟรมหน้าต่างเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียม powder coat คุณภาพสูงนะครับทำสี Sahara Grey ซึ่งตัวเฟรมเองเขาจะมี multi-point lock เพื่อความปลอดภัยครับ สำหรับในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย มีระบบ Magnetic Sensor ตรงประตูและก็หน้าต่างที่เชื่อมต่อกับภายนอกทุกบานครับ ส่วนด้านนอกบ้านเนี่ยเขาก็จะติดตั้ง CCTV วงจรปิด โดยที่มีการคำนวณตำแหน่งและก็มุมมองต่างๆ ไม่ให้มีจุดอับสายตา ความคมชัดระดับ 4MP Full Color ครับ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของ ADDRESS 125 ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าลองเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับ บ้านที่นี่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตและการอยู่อาศัยอย่างแน่นอนครับ